เริ่ม
แกะเลยเหรอ
แกะเลยค่ะ ให้ทายครูสั่งอะไร
หนูรู้ จริงเหรอให้หนูแล้วนะ
สั่งมาไว้ห้องวิทย์
หนูรู้นะมันหนูรู้นะไม่อกี้หนูอ่านแล้ว
อะไร
มันคือจตุจักรหรือเปล่า ก็ไม่อกี้มันเขียนอยู่อะ
ห้องวิทย์เราจะได้มีเวลา
มีเวลาอะไรอ่ะ
เออไม่มีเวลาเลยอ่ะ
โอ้ที่จริงไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้นะมันไม่ไม่มันไม่มีประโยชน์
อันนี้พี่พี่ FC โอ้ยเขินเขินเฮ้ยแกะมาเบาแกะมาเบาแกะมาเบาลูกแกะมาเบาเฮ้ยแกะข้างๆเลยตีโอ้โหเฮ้ยกล่องกูพังหมดแล้ว
ก็คือมันน่าเหมือนไส้อ่ะ
ใจเย็นๆเออ ว้าว น้องใช่ไหม น้องน่ารักใช่ไหมอันน่ะ
คืออะไรอ่ะ นาฬิกาเหรอ อ๋อรู้แล้วนาฬิกาใช่
อ่ะ ใช่ค่ะอ่ะแกะนาฬิกามาดู อ้าว แตกหมดต้องเคมนะ อ่ะพี่พี่หนึ่งสองสาม
ครับถ้าแกะออกมาคือเขียงเหรอครับ
เออ นั่นน่ะสิ ไว้ห้องวิทย์อันหนึ่งบ้านครูอันหนึ่งเฮ้ย กินอมอมยิ้มฟันผุนะคะพี่พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเธอแกะดีๆดิโหแผ่นอะจะไปใช้ต่อไม่ได้เลยเนี่ย
ให้แกดิโอ้โหหนังสืออะไรนะคะ คัตเตอร์ มันไม่ได้เรื่องอะไรนั่นน่ะ
คัตเตอร์ค่ะคัตเตอร์ ใจเย็นๆดิพี่ก็ใจเย็นๆดิเอาออกมาออกมา
Secret
ว้าว เอาออกมาค่ะออกมาอุ้ยสวย
สีชมพูอ่ะคุณสั่งสีชมพูเหรอ
เอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ถูกกับเก้าเนี่ยอะไรมันจะมัน
หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยหนึ่งสองสามเอามาติดห้องวิทย์เรา
ติดตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าห้อง
บนนี้ครับ